ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันกับ ช่วงบ่ายๆของ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาครับสองห้าหกสี่ครับ มื้อนี้มีควายแม่ลูกมาให้พี่น้องได้ชมครับนี่ครับ แม่ลูกตัวเมียได้ครับนี่ครับ โคมแหลกเขาครับ นี่ครับลูกมันได้ครับนี่ไป แม่ลูกเมียครับผม ตัวแม่สูงอยู่ร้อยยี่สิบแปดครับ แม่ไม่ไม่สดสดครับ ตัวแม่ท้องบ่ท้องกับบ่รู้เด้อครับพี่น้อง แต่ลูกก็ได้หลายเดือนแล้วครับ ตัวแม่สูงร้อยยี่สิบแปดครับ นี่ครับ ลูกงามงามครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ ในราคาหกหมื่นเก้าเด้อครับ แม่ลูกตัวเมียครับแม่สูงร้อยยี่สิบแปดครับ นี่ครับ สนจิตสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ นี่แหละครับ แม่ลูกตัวเมียครับโคมแหลกผ่านไปครับมาดูโคมสองครับ แม่ลูกผูครับบัดที่นี่พี่น้อง นี่ครับ แม่ลูกผูครับ ไว้เพิ่นอยากออกแดงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเพิ่นนอนตะตุ่มครับ เพิ่นเอานอนตะตุ่มเราบ่ล้างจักเที่ยครับนี่เพิ่งมาล้างออกครับนี่ เป็นขี้เหี้ยนพร้อมครับพี่น้อง ตมกัดมันครับ นี่ครับ แม่นี่กับแม่ลูกผูกันครับสูงร้อยยี่สิบแปดคือกันครับพี่น้องแม่นี่ บ่เกินลูกแรกลูกสองครับ นี่ครับมึงลูกมันครับพี่น้อง แม่ออก ตมกัดจนเป็นขี้เหี้ยนเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับลูกมันครับลูกผูครับนี่ แม่มีทองบ่บ่มีทองกับบ่ลูกคือกันเด้อครับพี่น้องพอเป็นควายฝูงครับ นี่ครับ ควายฝูงครับเอาไปพัฒนาเอาครับพี่น้อง ราคาบ่แพงครับ ตัวนี้เปิดไว้ ราคาหาหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับตัวลูกหางดอกเด้อครับพี่น้อง ตัวผู้ลูกมันหางดอกครับแม่บ่ได้ดอกครับ หางดอกแต่ตัวลูกครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ นี่ครับ ไว้เป็นขี้เหี้ยนจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นเอานอนตะตมครับตมกัดมันครับพี่น้อง หางดอกเด้อครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ อันนี้แม่ลูกตัวเมียครับนี่ ลูกงามๆแม่งามๆครับนี่ ลูกเมียเปิดไว้หกหมื่นเก้าครับพี่น้อง สนจิตสนใจติดต่อมาได้กับเบอร์โทรกับศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับนี่แหละครับพี่น้อง หามาให้พี่น้องได้ชมครับ นี่ครับ ลูกงามๆเลยครับ ลูกตัวแม่ครับนี่ แม่มีท้องบ่มีท้องกับบ่รู้คือกันเด้อครับพี่น้อง อาจจะมีท้องก็ได้ครับ นี่ครับ พอลูกได้หลายเดือนแล้วครับนี่ นี่ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนี่ยด้วยครับผม ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยครับผม สวัสดีครับ